สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องอีสานบนค่ะกลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายนะคะ ของวันพุธที่ 10 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้ภาคอีสานบนของเฮานะคะก็ยังคงมีอากาศเย็นๆนะคะส่วนในช่วงบ่ายก็จะมีแดดแน่นะคะ แต่อากาศจะบ่ร้อนปานใดค่ะ ก่อนอื่นเราไปดูตัวแปรมื้อนี้กันนะคะ จากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะคะ โดยกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ จะวิเคราะห์ได้ว่ามีบริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นนี่นะคะ พี่น้องที่แผ่ลงมาจากประเทศจีนนะคะ ตอนนี้ก็ปกคลุมภาคอีสานตอนบนของเฮานะคะ รวมถึงประเทศไทยตอนบนเกือบทั้งหมดแล้วนะคะ ซึ่งปัจจัยนี้ก็จะเฮ็ดให้ภาคอีสานตอนบนของเฮานะคะ มีอากาศเย็นในช่วงเช้านะคะ รวมถึงบางพื้นที่ที่สูงๆขึ้นมาจักหน่อย อุณหภูมิก็อาจจะอยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวได้ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เมฆที่ปกคลุมท้องฟ้านะคะ จากภาพถ่ายดาวเทียมนะคะกับลักษณะเมฆบ่ค่อยหลายนะพี่น้องคะกับลักษณะเมฆก็จะเป็นแค่เมฆบางส่วนเกิดขึ้นอยู่ในบางจังหวัดค่ะ และกาไปดูฝนกันต่อนะคะสำหรับเรดาร์ตรวจอากาศนะคะ ซึ่งก็ตรวจฝนที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ จะเห็นว่าอีสานบนของเฮานะคะบ่มีฝนเกิดขึ้นนะคะ ยกเว้นทางตะเวนออกนะคะ ไปทางประเทศลาวก็อาจจะมีกลุ่มฝนเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งตรวจสอบกันได้ชัดเจนขึ้นจากเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครนะคะ จะเห็นกลุ่มฝนขนาดเล็กน้อยนะคะ พี่น้องคะแต่ว่าก็จะเป็นฝนฟ้าคะนองได้เป็นบางกลุ่มเกิดขึ้นอยู่แถวประเทศลาวค่ะ ซึ่งมื้อนี้นะคะ พยากรณ์อากาศสำหรับภาคอีสานตอนบนของเฮานะคะ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า แล้วก็มีลมแรงนะคะ อุณหภูมิก็จะลดลงได้นะคะ 1-2 องศาเซลเซียสนะคะสำหรับในช่วงบ่าย อุณหภูมิสูงสุดมื้อนี้อยู่ที่ 29-30 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนมื้ออื่นเช้านะคะ ต่ำสุดอุณหภูมิอยู่ที่ 17-21 องศาเซลเซียสได้ค่ะ รายละเอียดนะคะ แต่ละจังหวัดอุณหภูมิสูงสุดมื้อนี้คาดว่าจะอยู่ที่ 30 นะคะ ก็ได้แก่มหาสารคามนะคะ แล้วก็จังหวัดเลย หนองบัวลำภูนะคะ อุดรธานีนะคะ ส่วนจังหวัดอื่นๆก็บ่ต่างกันนะคะ อยู่ที่ 29-30 องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนมื้ออื่นเช้าค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ คาดว่าจะอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะคะ 17 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะ 7 มื้อข้างหน้านะคะ ภาคอีสานตอนบนของเฮานะคะ ไล่ไปตั้งแต่มื้อนี้นะคะ มื้อนี้คือวันที่ 10 นะคะ 11 12 ไปจนฮอดวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ช่วงนี้คาดว่าจะบ่มีฝนเกิดขึ้นนะคะ ส่วนอุณหภูมิตอนเช้านะคะ อุณหภูมิก็จะยังคงเป็นลักษณะอากาศเย็นอยู่นะคะ พี่น้องคะ อยู่ที่ 16 17 18 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนช่วงบ่ายก็บ่ฮ้อนนะคะ อยู่ที่เกือบ 30 ค่ะ หรือ 30 นิดๆนะคะ พี่น้องคะ แต่จังใดก็ตามนะคะ ในช่วงนี้ก็จะมีบริเวณที่ยังคงมีอากาศเย็น หรือว่าอากาศหนาวเกิดขึ้นอยู่ในบางพื้นที่อยู่นะคะ แล้วก็มีลักษณะของลมแรงเกิดขึ้นอยู่ค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ รักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงและอากาศหนาวเย็นที่ยังคงเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้อยู่นะคะ กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในมื้ออื่นค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน